ครับผมนี่ก็เป็นบริเวณด้านหน้านะครับด้านหน้าของสถานีขนส่งนะครับ หมอชิดนะครับผม สถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพจตุจักรนะครับ หรือ หมอชิดสองนะครับผมอันนี้ก็เป็นด้านหน้านะครับผม โอเคครับ ครับผมวันนี้ก็อยู่บนรถเมล์นะครับสายเจ็ดเจ็ดนะครับ ขออภัยครับตัดไป ผมจะ พาเพื่อนๆนั่งรถเมล์นะครับไป ตลาดหมอชิตใหม่นะครับผมหมอชิตสองนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็มาถึง ท่ารถเมล์สายเจ็ดเจ็ดนะครับซึ่งอยู่ข้างๆกับ สถานีขนส่งหมอชิดนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับวันนี้ผมนั่งรถเมล์มานะครับ ในราคา แปดบาทนะครับผมรถเมล์ขสมกนะครับ ถึงแล้วครับผมหมอชิดนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านล่างกันนะครับผม ถึงแล้วครับหมอชิดนะครับผม ผมนั่งรถเมล์มานะครับมาลงที่ เอ่อขสมกนะครับสายเจ็ดเจ็ดนะครับผมเดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในนะครับ อันนี้ผมจะมาจองตั๋วนะครับผมอันนี้คือ ด้านข้างนะครับผมด้านข้าง ตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นท่าจอดรถของขสมกนะครับสำหรับท่านใดที่ เอ่อไม่ต้องการขึ้นรถแท็กซี่นะครับก็ใช้บริการได้นะครับฝั่งนี้นะครับอันนี้ก็มาถึงตรง เอ่อบริเวณแถว ด้านข้างของ ที่จะไปจองตั๋วนะครับคือต้องข้ามฝั่งไปฝั่งโน้นนะครับผม ตรงโน้นก็จะเป็นชานชาลาจอดรถนะครับฝั่งโน้น เดี๋ยวเราจะข้ามฟากไปฝั่งโน้นนะครับรถมาพอดีเลย อันนี้กรุงเทพพนมไพรนะครับ ก็ถือว่ารถรถเดี๋ยวนี้ก็บริการดีนะครับการการบริการบนรถก็โอเคนะครับผมฝั่งนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณด้านหน้านะครับด้านหน้าของชานชาลานะครับของสถานีแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมจะไปสายอีสานนะครับด้านล่างรู้สึกจะเป็นสายเหนือนะครับ สายอีสานจะอยู่ชั้นบนนะครับผมจริงๆแล้วถ้าขึ้นรถแท็กซี่นะครับจะขึ้นมาตรง บริเวณนี้นะครับคือสามารถขึ้นไปบนชั้นชั้นสูง ชั้นบนสุดได้นะครับ ผมจะขึ้นไปจองตั๋วชั้นบนนะครับผม อันนี้คือ บริเวณด้านหน้านะครับ คนก็ไม่ค่อยจะเยอะเท่าไหร่ครับวันนี้เป็นวันปกตินะครับเป็นวันเสาร์นะครับก็ ถ้าเป็นเทศกาลก็น่าจะแออัดกว่านี้นะ เดี๋ยวขึ้นข้างบนกันนะครับ รู้สึกจะพังไปแถบหนึ่งนะครับ <laughs> บันไดเลื่อนนะครับเลื่อนไม่ได้นะครับก็ต้องขึ้นตรง เอ่อเดินขึ้นไปบนนี้นะครับ ออกกำลังกายแล้วกันนะครับผม <laughs> บันไดเลื่อนเจ๊งนะครับ โอ้ขึ้นมาชั้นบนได้ เล่นเอาหอบนะครับคือจริงๆแล้วต้อง อ่าถ้านั่งแท็กซี่นะครับก็จะขึ้นมาตรงตรงนี้ครับ อ่าแล้วก็จะมาจอดตรงนี้นะครับ พวกผมหอบ วันนี้ผมเดินแล้วก็นั่งรถเมล์นะครับผม อันนี้คือชั้นบนของชานชาลาไปภาคอีสานนะครับ ครับผมอันนี้ก็เข้ามาด้านในนะครับก็จะผ่านจุดคัดกรองตรงนั้นนะครับ ก็จะมีจุดแยกกระเป๋านะครับก็คือเหมือนเหมือนเอ่อเอากระเป๋าเข้าในเครื่องสแกนนะครับ แล้วก็เข้ามาด้านในนะครับ อันนี้คือบริเวณด้านในนะครับ เอ่อ ผมบอกเพื่อนๆนิดนึงนะครับถ้าเข้ามาตรงนี้นะครับถ้าถ้าเราเป็นแบบ เหมือนเป็นคนมาใหม่ๆนะครับ ก็จะเหมือนมีหน้าม้านะครับหน้าม้า หรือว่าคนชักจูงนะครับในการไปซื้อตั๋วนะครับ ก็ผมแนะนำว่าอย่าไปนะครับให้ไปหาเลือกซื้อเองตามที่เราอยากได้แล้วกันนะครับเพราะว่าผมเคยไปแล้วโดนหลอกนะครับ รถไม่ค่อยโอเคครับผมครับผมตรงนี้ก็เป็นที่เอ่อ เอ่อนั่งพักนะครับนั่งพักสำหรับรอเวลาที่จะไป อ่าขึ้นรถนะครับผมยังไม่ได้ไปจองนะครับคือ ต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่า เอ่อจะมีคนที่มาเรียกเราไปนะครับคือเหมือนเหมือนกับว่ามาชักจูงให้เราไปซื้อตั๋วช่องนั้นช่องนี้นะครับคือแนะนำนะครับอย่าไปนะครับ เอ่อผมเคยโดนไปแล้วครับ แพงด้วยแล้วก็สภาพรถไม่โอเคนะครับเพื่อนๆ เอ่อก็ไม่รู้จะร้องเรียนกับใครนะครับก็ แนะนำว่าอย่าไปนะครับให้ไปเลือกซื้อตามชานชาลาด้านหน้านะครับผม นะครับที่เป็นเอ่อ เคาน์เตอร์อย่างนี้นะครับแนะนำให้ไปซื้อตรงตรงเคาน์เตอร์นะครับผม เอ่อวันนี้ผมจะไปสายทางจังหวัดหนองคายนะครับไปทางเซกานะครับผมยังไม่รู้ว่าจะไป บริษัทไหนดีนะครับพยายามจะไปบริษัทที่มันเป็น เอ่อเอกชนนะครับก็จะได้รับการบริการที่ดีนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับว่าจะไป สายไหนนะครับ ผมไปบริษัทนี้แล้วกันนะครับบึงกาฬนะครับสวัสดีอีสานนะครับผม นะครับผมจะไปบึงกาฬนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่านะครับผม จองตั๋วนะครับ สรุปว่าผมผมมาผิดเส้นทางนะครับสวัสดีอีสานไม่ได้นะครับ ไปช่องที่สิบเก้านะครับผม คือมัน ได้ไปบริษัทนี้นะครับโลตัสพิบูลนะครับ สองพันสี่เจ็ดร้อยสี่บาท ครับผมก็ได้ไป เอ่อสี่ที่นั่งนะครับสองพันกว่านะครับ คือผมไปลงครึ่งทางนะแต่ว่าเขา เขาทำเป็นตั๋วเต็มราคานะครับก็คือเป็นตั๋วจองนะครับถึงบ้านแพงครับหกร้อยเจ็ดสิบหกบาทนะครับ โอ้โหนะครับสี่ที่นั่งก็ประมาณสอง สองพันเจ็ดร้อยสี่บาทนะครับ เอ่อโลตัสพิบูลทัวร์นะครับผม อันนี้ก็เป็นการมาจองตั๋วนะครับจริงแล้วถ้ามาซื้อก็น่าจะถูกกว่านี้นะครับเพราะว่าจองตั๋วเขาก็อาศัยว่าเราเอ่อ ซื้อแล้วต้องเดินทาง คล้ายๆว่าตีตีสุดสายนะครับ พูดง่ายๆนะครับผม โอเคครับก็เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็คือ เอ่อมาจองตั๋วนะครับวันนี้ อันนี้ก็บรรยากาศโดยรวมนะครับของหมอชิตนะครับ มีตาราง บอกเวลานะครับเหมือนเหมือนสนามบินนะครับก็ถือว่าทันสมัยนะครับ โอเคครับเรียบร้อยนะครับเดี๋ยว เราก็จะไปขึ้นรถเมล์สาย เอ่อเจ็ดเจ็ดกลับอีกเหมือนเดิมนะครับผมอันนี้ก็คือ เรียบร้อยนะครับในการจองตั๋วนะครับ อืมเดี๋ยวเราลงไปนะครับอันนี้ บันไดเลื่อนเจ๊งนะครับ รู้สึกยามจะไม่ให้ ยามบอกว่าไม่ให้ถ่ายนะครับผม ยามบอกว่าห้ามถ่ายวิดีโอ ก็ไม่รู้ว่าสาเหตุอะไรนะครับ ไม่เป็นไรครับเราแอบถ่ายแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวไปขึ้นรถเมล์กันดีกว่าครับได้ตั๋วแล้ว ครับผมบริเวณนี้ก็จะเป็นเอ่อท่าจอดรถของเอ่อรถขสมกนะครับมีทั้งปรับอากาศแล้วก็ รถร้อนนะครับผม ก็แนะนำสำหรับท่านที่ไม่อยากเปลืองในการ ขึ้นรถแท็กซี่นะครับ ใช้บริการของขสมกก็ดีนะครับผม อืมราคาไม่แพงครับผมแต่แต่ก็ต้องมาคนเดียวนะครับอันนี้ ผมมาคนเดียวก็สะดวกหน่อยครับ นี่ก็ไปที่นั่งรอนะ ที่นั่งรอก็ ถือว่าโอเคอะ เดี๋ยวผมนั่งรอแล้วกันนะครับสายผมจะไปสายเจ็ดเจ็ดนะครับผม โอ้ย เนี่ยครับก็สิ้นสุดการเดินทางจาก สีลมนะครับถนนสีลมตรงวัดแขกนะครับผมนั่งสายเจ็ดเจ็ดมานะครับเพื่อนๆนั่งสายเจ็ดเจ็ดมาถึงหมอชิตสองนะครับ ใช้ ในการเดินทางแปดบาทนะครับแล้วมาจองตั๋วประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับผม โอเคนะครับขากลับก็คงจะนั่งรถแอร์นะครับเพราะร้อนมากเลยนะครับโอเคครับ